คือ ปลาจ่อมปลาจ่อมนะคะ มาจากประเทศไทยใหญ่เมียนมานะคะ เมืองไทยเขาเรียกปลาจ่อมเนาะ ที่ว่าน้องแอนเรียกปลาโซมนะคะ จะใส่กระเทียมเจียวค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มากินอาหาร ประเทศท้องถิ่นตัวเองนะคะ ปลาจ่อมนะคะทุกคน ปลาจ่อมค่ะ ที่วันน้องแอนเขาเรียกปลาโซมนะคะ กับกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะทุกคน ก่อนสิไปกินกันฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้น้องแอนมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเลยนะคะ นี่จ้า กินกันเลยค่ะ ใส่กระเทียมเจียวนะคะ แถวบ้านน้องแอนใส่กระเทียมเจียวเนาะ แซ่บ ปลา ทำไมกล้องน้องแอนมัวๆเนาะ แซ่บพี่น้อง อยากกินมานาน น้องแอนมีแคบควายเลยนะคะ สั่งมา เดี๋ยวจะทอดให้ดูนะคะวันหลัง อันนี้ก็ หนังควายค่ะ เอาไว้แกงนะคะ แซ่บ พร้อมกระเทียมเจียวหน่อยๆนะคะ ปลาจ่อมเป็นตัวเลยค่ะ เป็นไงกล้อง มาหาใคร ลูกชาย ลูกสามี แซ่บ เขากินหมูกระทะกันนะคะ น้องแอนกินปลาจ่อมค่ะ ของชอบ ชอบมากค่ะ ร้านเรามีพริกแกงขายนะคะ พี่น้อยเป็นคนทำน่ะ อร่อย หาอะไรลูก
เอาอันนี้
อ๋อ